สวัสดีตอนเช้าครับ ยามมื้อเช้าครับพี่น้อง ทักทายเดินทางมาถึงโทหนึ่งนะครับตอนกลางคืนเมื่อคืน ก็มันมืด ไม่ได้ถ่าย คลิปเลย มันมืดนะ ก็เดินทางมาถึงครับ เอเจ้าสมลายก็อยู่นี่นะครับ แล้วก็คันใหม่ของพี่บุตร เจ้าขุนทองนะครับเจ้าม้าขาวอยู่ครบนะครับใส่ดินเรียบร้อย ใส่ดินเรียบร้อย เต็ม โอ้ เต็มเต็มท่อด้วย <laughs> ดินเข้าไปครับ โอ้เต็มเลย เอา ตอนเช้าเช้านะครับเห็นแล้ว นะ มาดู ด้านหลังก่อน ครั้งแรกนะครับที่เดินทางมาเยือนโทหนึ่งนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นเจ้าสมพงษ์ โอ้ ไปดูกัน อันนี้เป็น Mark ทู ในตำนาน นี่คือ Mark ทู ในตำนานครับ ทนเนี่ยรุ่นนี้ ตัดไฟยังใช้ได้นะรุ่นนี้ ข้างหลังนี่ก็ เอ้าข้างหลังนี่คือ Mark Mark ทู อีกคันหนึ่ง ข้างหลังนะครับ อย่าเดินดูกัน เหมือนน้ำมันจะไหลๆเยิ้มๆหน่อย น่าจะกำลังทำการ เก็บรายละเอียดละมั้ง <laughs> เอา นี่เป็นพื้นที่ของทีมงานทัวร์หนึ่งครับเสียตินครับ เจ้าสมพงษ์นี่ก็เห็นคนมาดูเยอะ มีหลายครับพี่น้องมีคนมาเบิ่งหลาย สำหรับคัน อันนี้เตรียมแล้วครับ เตรียมนะครับ เตรียมที่จะออกแล้วอีกไม่นานก็คงออกไปแล้ว น่าจะใช้เวลาอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยว จะเริ่ม ขบวนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฝั่งของน้องมะนาว อยู่ตรงนี้ อยู่ทางนี้นะครับ โอ้ใส่หลายเนี่ย เอ้า รุ่นใหม่วะนี่ ยางไร้ดอกครับ โอ้พี่วุฒิไม่มีมันไม่มีดอกกันดิ <laughs> เอ้ยเอากับพี่น้องนี่ คือเจ้ามะนาวครับ ก็ กันชนนี่เหมือนจะเบี้ยวนะ หรือว่าเป็นสไตล์ไม่รู้ อ๋อนะครับ อันนี้สิบสองล้อครับ เอาจริงๆราคาก็ ถ้าเอารุ่นนี้นะ ไปใช้นะครับ ก็เซฟ เรื่องราคาลงเยอะอยู่โอ้แต่ก็สวยแต่กันชนบุบ <laughs> เดี๋ยวต้องหาแล้วจะซุปเปอร์เกตนะครับ ได้แค่นี้ก็โอ้หากินยาวเลย ได้อีก เยอะ ดูน้ำหนักน่าจะไม่เยอะคันนี้ น่าจะสบายสบายครับพี่น้องเอาไป ขึ้นสองร้อยผมอะนะคันนี้ขึ้นสองร้อยผมนี่น่าจะโอเคเลย สำหรับเจ้าซูเปอร์เกตนะครับ ไม่ต้องถึงวิกเตอร์หรอกนะไม่ต้องถึงวิกเตอร์นะ เอาซ้ำนี่แหละ ไปได้มาได้ก็โอเคแล้ว แต่ช่างรอยยิ่งเยอะ <laughs> เอา นี่คือถิ่นของโทหนึ่งครับ นี่คือถิ่นของ เสียตินนะครับ โอ้ หลายจัด อันนี้ก็สตาร์ทเครื่องรออยู่ เดี๋ยวคงไปแหละ ดูพื้นที่ข้างในก่อน ดูพื้นที่ข้างในก่อน ตัวนี้จะเป็นฮิตาชิครับ อ้าว ขีดไหนไม่รู้ แซด เอ็กซ์ ไม่มีขีด เอ๊ะ พี่หนึ่ง ขีดได้นี่
อะไร
นี่ แซด เอ็กซ์
แซด เอ็กซ์ รุ่นหนึ่ง
มันไม่มันไม่มีมันไม่ได้เขียนไว้
แม่นขีดหนึ่งแล้วนี่ แซด เอ็กซ์ ขีดหนึ่ง
ต้องอยู่กับผู้เชี่ยวชาญครับ
โอ้โห
เสียหนึ่ง
เห็นเห็นใช้ฮิตาชิเนี่ยถามเรื่องฮิตาชิเลยใช่ไหม
เออ เอาก็ต้องถามตัว
มันมีพาร์ทอย่างนี้
มันมีนี่อยู่
อยู่ด้านเบอร์ดี้เบอร์ดี้แดง
สีแดงไม่ได้สีแดงนะ
อ่าเบอร์ดี้แดง ยังไงเนี่ย
ดูอยู่มันไม่มีมันไม่มีขีดเนี่ย มันบอกแต่ แซด เอ็กซ์ สองร้อย
สองร้อยรุ่นหนึ่งครับ
คนที่ชำนาญเรื่อง แซด เอ็กซ์ เอ้ยเรื่องฮิตาชิ
ก็ไม่ขนาดนั้นครับก็ไม่ขนาดนั้น ก็พอรู้แต่ก็ไม่รู้มาก
<laughs>
ครับผม
อ่ะ นี่ครับนี่คือ เจ้าสมลายของ เสียตินนะครับ คนนั้นคันนั้นก็นน เซลเลอร์ เตรียมแล้วนะครับ เตรียมแล้ว อิฐบงอิฐบล็อกขึ้นหมดแล้วนะครับ จะไปแล้ว ก็น่าจะใช้เวลาไม่นานตอนนี้โกดังนี่หมดเยอะไหมนี่ สนใจอยากทำแต่โกดังนี่แหละ <laughs> เพราะว่า เดี๋ยว มีโครงการอยู่ หมดเยอะ
นั่นบอกประมาณนั้น
ให้เหรอพี่ เดี๋ยวโหโกดังเลยพี่เบิดไลน์วันนี้เลย
สีเฮ็ดสมบ่
ที่
ประมาณแสน แสน แสนกลางๆแสนห้า
ไหนวะ
ได้แต่ว่าแต่ว่าคุ้มมือเล็กแพงได้แล้วเนาะ
เล็กเพียง
สองอยู่หรอกเพราะว่าสันไทยเด็กแพง แบบบางตะกี้ห้าสิบบาทเดี๋ยวนี้แปดสิบเมตรหนึ่ง
สองหมื่นกว่าเลยถึงคันไทย ค่าเฉพาะราคาคันไทย
เออเข้าใจ แต่เล็กตะกี้เล็กก็ตะกี้ก็สิบ่แพงเล็กก็สิประมาณสักสี่หมื่นห้าหมื่น
เริ่มสนใจโกดังครับ
ตำนานคุณทวด
ยังใช้ได้
ใช้ได้ครับ
นะ
เวลามีงานสองทีมก็แยกกันครับ
โอ้ ไป
ก็ไม่ได้กินเลยตัว
ตกเสียบ ยังใช้ได้นะ
แต่ว่าสู่สายฮอนเส้นหนึ่งบ่ได้วะอันนี้ก็สายฮอนคือกันแต่ว่าสู่เส้นหนึ่งบ่ได้วะ
เห็นปะ
ผมหัวยาวกันหอนหอนยาวกว่านี้
เออฮอนยาวกว่านี้อันนี้มัน
หอนแห้งกว่าพ่อ ไอ้คุณทวดกัน
เออ แต่ว่าข้างมัน
แต่แต่ดีนะ แต่ก่อนผมเคยมีนะ เคยใส่แต่ผมเปลี่ยนห้อง
ประหยัดน้ำมัน
ฮะ ไอเครื่องร้อยหกสิบกว่ามั้ง
ร้อยหกห้าร้อยหกห้าเป็นหกบีดีหนึ่ง
ครับ แต่ว่าขายไปทั้งตะการแหละผมขายไปทั้งตะการออกออกเจ้าหนึ่งไว้เลยนะยกล้อเลย
ออกสองเหรอ
ออกสอง จืดจืด
แสดง
โอ้
มันมีสโลปป่ะ
แม่นเหรอครับ อาจจะแม่นสโลว์
ตั้งแต่สมัยเอ็นผมแกมากที่สิก่อน อ๋อนะครับก็ดีเจ้าคุณทวดนะครับ ยังใช้งานได้ดีปกติดี ได้ทุกอย่าง
คุณทวดจอดอยู่บ้าน อันนี้คุณปูเด้อ คุณปู คุณทวดจอดอยู่พี่ม่น
เท้าแห้ง
เออตัวหัวใหม่เนาะอันนี้ยังหัวเล็กอยู่
<laughs> นี่ใส่ใส่แอร์มีแอร์ป่ะดิ
ว้าว
เอานะครับขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งครับครั้งแรกที่เดินทางมาเยือนโทหนึ่งครับ ขอบคุณที่ติดตามครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ